I got so much motherfucking design on right now.
Break it down, bring it back, make it clap. Three old thoughts, new guap, where that thing, bitches on my line, and you know they
สวัสดีครับ ผม MONKEYGOD นะครับ วันนี้มาพบเจอกันอีกครั้งนะครับสำหรับคอนเทนต์ replay รีวิวนะครับ วันนี้เป็น EP ที่ 2 นะครับ วันนี้เราอยู่กับ ID หมูเด้งนะครับ โอ้โห สู้ชีวิตมากนะน้องหมูเด้งนะครับ สุดยอดนะครับ ก็ ถ้าใครติดตามใน stream เนี่ยจะเห็นได้ว่าน้องยังไม่ save นะครับ เหลือประมาณ 17 ปีสุดท้ายนะ แต่ว่าผมเอาไปเล่นนอก stream ต่อนะครับ ในที่สุดก็กลับมาได้นะครับ ยังไงถ้าใครอยาก เห็นว่าภาคต่อของหมูเด้งเป็นยังไง ฝากกดไลค์กด Subscribe กันด้วยนะครับ แล้วก็ไปรับชมหนทางของหมูเด้งกัน Let's go มา เรามาเริ่ม เส้นทางของหมูเด้งกันเลยนะครับ สำหรับน้องหมูเด้งน่าจะเริ่มจาก ตรงนี้นะครับ นะอันนี้น่าจะเป็นตาสุดท้ายใน stream นะครับ ก็ชนะมานะ แล้วก็เราก็เริ่มกันที่2,000 กับอีก 2 แต้มนะครับ เราใช้ไปทั้งหมด 1 2 3 4 5 6 7 8 9 ตานะครับ 9 ตานะ จาก2,200นะครับ มาถึงตาแรกเราชนะนะ ตาที่ 2 เราแพ้นะครับอ่ะ สำหรับตานี้ไม่มีอะไรนะครับ ก็ trick สำหรับตานี้นะ ก็ถ้าเขากด lead speed 33 มา เราก็ควรจะมี lead speed 33 ไว้ในทีมสักหนึ่งตัวนะครับ เพื่อที่จะได้เป็นการไม่เสียเปรียบเรื่อง speed นะครับ เพิ่มโอกาสการได้ออกของเรานะ เนี่ยสมมติเราดับปุ๊บปุ๊บไปอย่างเงี้ยเขาก็ถอยแล้วนะครับ ถ้าสมมติเรารู้ว่าเขาถอยแล้วเนี่ยเราก็ควรจะเลือกตัวทำที่ดีๆ ไปนะครับ ตัว อย่างเช่นตัวลบ buff ที่สามารถช่วย CC ได้ ช่วยทำ damage ได้นะครับ ในนี้ก็อาจจะเป็นโลโบมืดนะครับ แล้วก็ออมืดก็จะดีนะครับ หรือว่าจะเป็นมายากรไฟก็ได้นะครับ พอได้นะสำหรับธาตุธรรมดานะครับ พอเขาเลี้ยวไปรับแล้วเนี่ยเราก็โถมบุกกระหน่ำได้เลยนะครับสำหรับตานี้นะ ตรงนี้เขาเห็นเราลบ buff ตัวเดียวนะครับเขาก็เลยน่าจะแบนลบ buff ออกไปนะครับ แต่ว่าเรามีพู่กันลมเป็นตัวลบ buff อีกตัวหนึ่งนะครับ ต่อให้เราตายไปตัวหนึ่งเราก็สบายๆนะไม่เป็นไรนะ เพราะเขาก็ไม่มีปีกนะมีปีกจากพิน turn เดียวนะครับ ก็ไม่ได้แย่นะสบายๆนะครับ แล้วก็ลบ buff นะ แล้วพินแทรกนะครับ ตรงนี้ก็ไม่เป็นไรนะ ให้เขาแทรกไปนะครับ จังหวะนี้เขาเอ็กมาหลุดปีกนะก็เสร็จเรานะครับ แต่เหลือ ถ้าเราดับดีพอก็เหลือ3ตัวก็เพียงพอที่จะชนะนะครับเพราะฉะนั้นก็ไม่ต้องกังวลอะไรไปนะครับ ตอนนี้ก็ จังหวะนี้เราดี cooldown วาไฟไปแล้วนะครับจาก ชิบาร่านะครับเพราะฉะนั้นเราก็สามารถฆ่าได้เลยนะ ตัวนี้ดันดูดเกตไม่ติดนะครับแต่ก็ชิบาร่าเราเข้า turn ต่อนะก็ฆ่านะตรงนี้ก็เราก็ได้เปรียบมากแล้วนะครับ เรามีทั้งฮิวนะครับแล้วก็มีทั้งที่ damage ที่มากกว่านะ แต่วันนี้ก็สบายๆนะครับ แล้วก็มาดูตาที่แพ้กันนะ สำหรับตานี้แพ้นะครับตาที่2นะ ดู draft ก่อนนะจริงๆตรงนี้เนี่ย ถ้าเราสามารถทำ ACO ออกก่อนชิบาร่าได้อะ ตานี้จะง่ายนะครับแต่ด้วยเนื่อง rune นะ เนื่องด้วยจาก rune นะครับเราไม่ rune ไม่พอนะครับ เพราะว่าตัวลบหลักเราเป็นขุยมืดนะครับตัวนี้ก็เลย rune ก็เลยไม่พอนะครับมันเลยออกหลังนะแต่ถ้าใครทำ ACO ออกก่อนได้เนี่ยตานี้ง่ายนะครับก็คือ ถ้าเป็น ACO ก่อนเนี่ย ACO ก็จะลบ buff แล้วก็จะเล่นเกตให้ ชิบาร่านะครับชิบาร่ามันก็จะได้แช่นะตานี้ก็จะง่ายเลยนะครับแต่เราทำไม่ได้นะก็ ตรงนี้เนื่องจากด้วย rune มาไม่พอครับทำไมถึงแล้วก็ทำไมถึงไม่ใช้ขุยนะครับเพราะตานี้ เราไม่เห็นนะครับว่า แวมเขาเป็นสวิปวิวนะ แต่ถ้าคิดว่าเขาเป็นแวมโต้กลับนะครับก็เลยไม่ได้เลือกขุยมืดมานะแต่ถ้ารู้ว่าตรงนี้เป็น แวมสวิปวิวเนี่ย เราก็เลือกขุยมืดมาได้นะครับตรงนี้ตำแหน่งนี้นะ แล้วก็สิ่งสำคัญก็คือลบไม่ออกอีกนะครับก็เลยแตกเลยนะตรงนี้ ซวยนะครับ ลบไม่ออกอีกนะก็ จบชีวิตนะ ทำให้แพ้เลยนะครับตัวนี้ก็ซวยนะลบไม่ออกนะครับ แต่ก็ไม่เป็นไรนะครับเราก็ใจดีสู้เสือมานะ แล้วก็มาเจอชอนบีนะครับตรงนี้นะ ตรงนี้ผมก็รู้อยู่แล้วนะครับว่าไอ้ มายากรไฟเขาเนี่ยเป็นเนเมนะครับ เราก็ดับไปปกตินะครับอย่างที่ผมบอก ถ้าเราจะเล่นทีมเนี้ยก็ first pick ชิบาร่าได้เลยนะผมว่าค่อนข้างดีนะครับ ไปบุกก็ได้ไปรับก็ดีนะอย่างที่ผมบอกตัวนี้เขามี lead speed 33นะเราก็กด lead speed 33เป็น1ตัวนะครับ ตัวนี้เราโดนแย่งโอลิเวอร์ไปนะผมก็กดเป็นแฮกเกอร์แสงนะแล้วก็กด lead speed อีกตัวหนึ่งก่อนนะครับเรายังไม่เฉลยนะครับว่า ตัวลบ buff เป็นอะไรนะเราพยายามเลือกตัวลบ buff ให้เหมาะสมกับตานั้นๆนะถ้าตาไหนเราต้องการแข่ง speed เราก็จะกดเป็นขุยมืดอะไรอย่างนี้นะครับแต่ถ้าตาไหนเราไม่ต้องการแข่ง speed อย่างตานี้เนี่ย เราก็จะกดตัวทำที่มันสามารถช่วยทำ damage ได้หรือช่วยทำ CC ได้นะครับ อย่างเช่นออมืดนะ แต่ถ้าตาไหนเราต้องการแข่ง speed เนี่ย เราก็จะกดเป็นขุยมืดแทนนะครับ อย่างเช่นตานี้นะ ถ้าเราต้องการแข่ง speed นะครับ เนี่ยอย่างเช่นตานี้นะ อย่างเช่นตานี้นะครับ เราต้องการแข่ง speed ตานี้โอเคเรามาย้อนดู อ๋อเดี๋ยวเราเลยไปนะ ตอนนี้เราซวยนะครับ แพ้นะโอเค เรากลับมาตอนนี้บ่อยก่อนนะ ขอย้อนกลับมาตานี้ก่อนนะครับ ก่อนไปถึงตาชอนบีนะสำหรับตานี้ก็ไม่มีอะไรนะครับ เราก็อย่างที่ผมบอกนะครับว่าเรา first pick ชิบาร่านะ แล้วก็ กด lead speed ไปนะครับ กด lead 33ไปตัวหนึ่งแล้วก็กด lead speed ไปตัวหนึ่งครับ อย่างที่ผมบอกเลือกตัวลบ buff ให้เหมาะสมกับเกมนะครับ เพราะฉะนั้นตานี้เราเจอพู่กันน้ำนะครับ เราก็จะใช้เป็นตรงนี้ถ้าใครไม่มีเวโรนิก้าก็จะเป็นโลโบก็ได้นะครับโลโบ EX นะครับ หรือว่าโลโบสวิปก็ได้นะครับ แต่ว่าจะเป็น stun ไม่ได้นะครับ เพราะฝั่งตรงข้ามเป็นมีพู่กันน้ำนะ ถ้าเกิดมันลบ buff แล้ว stun เนี่ยฝั่งตรงข้ามจะเร่ง 40% นะครับ พอมันล้าง buff แดงด้วย เพราะฉะนั้นถ้าเราจะเล่นทีมเนี้ยโลโบต้องเป็น EX หรือว่า Swift เท่านั้นนะครับ ตรงนี้นะ แทนเวโรนิก้านะครับ หรือตรงขุยมืดเนี่ยสามารถใช้แทนได้นะ ใช้แทนเป็น ใช้ ACO น้ำแทนได้นะครับสำหรับตำแหน่งนี้นะ สำหรับตำแหน่งนี้นะครับ แต่ว่าต้องทำ ACO ออกก่อนชิบาร่านะครับ โอเคเราไปดูในเกมนะครับ อย่างตอนนี้เขามีพู่กันน้ำใช่ไหมเราก็ใช้เวโรนิก้านะเวโรนิก้ามาลบ buff รี cooldown นะครับ แล้วก็ขุยมืดเนี่ย เจอกับพู่กันน้ำเนี่ย มันก็จะวัดตัว speed ตัวถัดไปนะว่าใครเร็วกว่านะครับ พอมาเร่งเท่ากันนะขุยมืดเร่ง 20 พู่กันน้ำก็เร่ง 20 นะครับ ก็จะวัดกันว่าใครเร็วกว่า แต่ตอนนี้เขาแบนขุยนะครับ ตัวนี้ก็ แล้วก็มาลุ้นกับเวโรนิก้านะว่า จะลบติดไหมนะครับ จะรีติดไหมนะ ป้าบตานี้ก็ซวยอีกนะครับ รีออมืดไม่ติดนะครับสำคัญด้วยนะ เป็นตัวที่เราเล็งเป้าด้วยนะครับ พู่กันน้ำก็รีไม่ติดนะครับ ไหนแล้วถูกตัวด้วยนะออมืดนะเป็นตัวเล็งเป้าเราด้วยนะ ตรงนี้เราก็ต้องกดไปเลยนะครับ แต่ในความซวยก็จะมีความโชคดีของเราตรงนี้นะครับเขา stun ไม่ติด2ตัวนะ แต่เขา X นะครับ เวโรเราได้กด skill 2ตัวนี้ถือว่าได้เปรียบนะแล้ว ตัวนี้ก็ได้ยิงนะครับจังหวะนี้ก็ต้อง เข้าออลมก่อนนะครับเขามีวางระเบิดแล้วนะไม่อยากโดนวางระเบิดนะครับ ตรงนี้เพราะว่าผมเห็นแล้วเนี่ย ชิเบล่าเรามีโอกาสได้เข้าก่อน โควาซี่นะครับ แต่ว่าเขาก็เห็นชิวาร่าเราเข้านะเขาก็เลยเอาพู่กันน้ำมาตีรถเกตนะครับตรงนี้นะ จากที่เขา EX นะครับเขาได้วางระเบิดนะแต่ตรงนี้เขาก็ resist ไปนะครับ ก็ถือว่าเป็นโชคดีของเรานะ หลังจากตรงนี้เราได้แช่เนี่ยตรงนี้เราก็ได้เปรียบเลยนะครับ ปาบแล้วก็ออมืดไม่ติดอีกแล้วนะครับติดแช่ถ้าออมืดติดแช่นี่เราได้เปรียบเลยนะครับ แล้วก็ EX นะครับเกมแม่งสุดมันจริงๆนะโอ้โหจากที่เราจะได้เปรียบนะครับเจอ X ช็อตนี้แล้วก็เจอ resist ช็อตนี้นะครับ จริงๆเกมนี้เป็นเกมที่ง่ายนะครับถ้าเราทำติดหมดนะ เราก็ต้องตรงเนี้ยเราก็ต้องเข้าออมืดก่อนนะครับ เพราะว่าออลมมันวางไปแล้วจุดไปแล้วนะเดี๋ยวออมืดเนี่ย skill 3มันกำลังจะมานะครับอันตรายนะเพราะฉะนั้นเราต้องรีบเก็บนะครับ อีก2 turn นะครับ ตรงนี้นะครับเราก็ต้องรีบเก็บแล้วนะ แล้วก็โยนเลยนะครับจังหวะนี้ต้องโยนเอา skill 2ก่อนนะครับแล้วก็ เก็บเลยนะครับตรงนี้ ทำให้เรากลับมาชนะได้นะแต่ความซวยถ้าเราเล่นดี ยังมีสติเนี่ยยังไงก็กลับมาได้นะครับ โอเค ต่อไปเราจำไอ้นี่ได้แล้วนะครับไอ้นี่คือไอ้นี่นะเรารู้แล้วว่าแวมมันเป็น swift นะครับไม่ใช่เป็นแวมเคาน์เตอร์นะเพราะฉะนั้นเราก็จัดหนักจัดเต็มนะ เนี่ยอย่างที่ผมบอกนะครับ ผมไม่อยากใช้เวโรนิก้าละ บุญบะเวโรนิก้า ข้อดีมันคืออะไรมันมีริวฟูดาวนะแต่ข้อเสียของอะไรของมันคืออะไร damage มันน้อยไปนิดนึงนะครับผมก็เลยเลือกที่จะใช้โลโบดีกว่านะ ตรงนี้นะ ตรงนี้เราสามารถเลือกแบนได้2อย่างนะครับแบนแบมก็ได้ หรือว่าแบนพู่กันน้ำก็ได้แต่ตรงนี้ผมรู้อยู่แล้วนะว่าเขาเป็นแบม swift view นะผมเลยไม่มีความจำเป็นที่จะต้องไปแบนแบมนะเพราะว่า ถ้าเราเกิดซวยๆเนี่ยโลโบมาทำงานไม่ดีเนี่ย เราก็จะโดนเกตเด้งมีโอกาสโดนแทรกสูงนะครับจาก combo พู่กันน้ำดูอิดมืดนะ ยังไงโอโลโบเราโอกาสที่จะลดเกรดได้มากกว่า40เนี่ยยากนะเพราะว่าพู่กันน้ำเร่ง 20นะและดูอิดมันก็จะได้ passive ของมันอีกนะครับมันก็จะกลายเป็นเร่ง2รอบนะ จากตรงนี้นะครับเป็น40นะ โอกาสที่โลโบเราจะดูดเกรดได้ 40% เนี่ยยากมากๆนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้เราต้องแบนพู่กันน้ำออกนะครับแล้วก็เพื่อที่จะให้ดูอิดมันเด้งแค่ 20% นะครับโลโบก็จะพอลุ้นได้นะเราก็เลือกเอาว่าเราจะแบน ดูอิดก็ได้หรือพู่กันน้ำก็ได้แต่ดูอิดมันเด้งแค่ตัวเดียวนะครับแต่ ถ้าปล่อยพู่กันน้ำไว้เนี่ยมันเด้งทุกตัวนะครับเพราะฉะนั้น ถ้าโลโบเราทำงานไม่ดีเนี่ยเราจะซวยนะครับตัวนี้เนี่ยเราก็ปล่อยแค่ดูอิดเด้งพอนะต่อให้ดูอิดมันเด้งมาแทรกเราจริงนะแต่โลโบมืดเนี่ยข้อดีของอีกอย่างของมันก็คือมันมี skill 3นะครับที่สามารถลบ buff ได้เหมือนกันนะต่อให้มันเด้งมากลางปีกเราก็จะใช้ skill 3ของโลโบมืดเนี่ย ไปลบ buff ได้อีกทีหนึ่งนะครับ เนี่ยพอเรารู้เขารู้เราเนี่ยเราก็ดาบได้ง่ายนะครับแล้วข้อดีของโลโบเนี่ยมันได้เรื่อง damage นะครับแล้วก็ได้เรื่องการ combo กับชิบาร่านะครับอย่างที่ผมบอกนะครับเราก็เลือก lead 33ตัวหนึ่งไว้ค้ำแล้วก็ lead speed เนี่ย หลักการของผมก็จะนี่นะครับเลือกตัวลบ buff ให้เหมาะสมกับเกมนะตอนนี้เราเจอผู้กันน้ำก็ต้องเลือกอย่างนี้นะครับ ตัวนี้เรารู้อย่างที่ผมบอกตัวนี้เป็นแบมสบิบนะครับ แล้วก็รูดโลโบนะครับตัวนี้นะครับ โลโบทำงานดีมากนะครับสังเกตว่าดูอิดเด้งไม่ทันเลยนะครับดูอิดเขาน่าจะช้าด้วยนะ แล้วก็หวดได้เลยนะครับพอรู้ว่าเป็นแบมสวิปนะ ตรงนี้แล้วก็เข้าข้อเราเต็มๆนะครับก็ สบายๆนะครับ ไม่มีอะไรครับอันนี้เรารู้แล้วแล้วก็พูดถึงเซียนบีนะครับจากดาวเมื่อกี้นะ พูดแบบไปแป๊บหนึ่งนะครับเลยไปนะ อย่างที่ผมบอกนะผมรู้ว่ามายากรไฟเขาเนี่ยเขาเป็นเนเมนะครับ เราก็ทำท่าเหมือนจะซิ่งเหมือนกันนะแต่ว่าเรารู้แล้วเนี่ยมันเข้ายากนะแล้วก็เลี้ยวนะครับผมก็เลี้ยวนะ เลี้ยวนะครับโดย เราก็ดูว่าฝั่งตรงข้ามติดอะไรบ้างนะครับ ก็คือติดริวไฟนะต่อให้ตรงนี้มันวางระเบิดได้นะครับแต่ว่าริวเราส่วนใหญ่ผมบอกเคล็ดลับการทำริวนะครับเราต้องทำ speed ช้าๆนะตัวนี้ไม่มี lead speed ช้าๆตัวริวตัวนี้ไม่มี lead speed ไม่มี speed เลยนะครับ ก็กว่าจะระเบิดทำงานเนี่ยมันต้องผ่านไป2 turn นะครับกว่าจะแล้วก็ มันวางระเบิดได้เนี่ยต้องใช้เวลานะครับต้อง3 turn นะ ริวเราโดนตีเรื่อยๆมันล้างระเบิดพอดีนะครับเพราะว่าเราไม่มี speed เลยนะกว่าจะระเบิดทำงานนะ ริวมันล้างก่อนนะครับตัวนี้เขาก็เลยเลือกที่จะแบนนะเขา รู้นะครับแต่ตรงนี้ผมก็รู้ว่าตรงเนี้ย มายากรเขาไปเป็นไอ้นี่นะครับ เป็นเนเมนะ เราไม่อยากแข่ง speed สู้แล้วตอนนี้นะครับลำบากเราก็เลยเลี้ยวนะครับตรงนี้เขาก็ติดริวไฟติดออไฟนะตรงนี้นะครับ ตรงนี้ก็เราไม่มีลบ buff นะแต่ผมรู้ว่ามายากรเขาเนเมนะ ผมก็โยนให้แม็กซิมิเลียนหวดเลยนะครับก็พยายามฆ่ามายากรนะครับเพราะว่ามายากรมันฮิวได้นะ ถ้ามันยังมีตัวฮิวอยู่ในเกมเนี่ย เวลาออไฟเราปั่นๆไปเนี่ย มันจะทำ damage ได้ช้านะเราก็เลยรีบเก็บตัวฮิวเขาก่อนนะครับตรงนี้นะ เนี่ยก็ปางตายนะ ตรงนี้เราติดห้ามล้างนะครับเขาก็เลยเข้าเคียวเรานะไม่อยากโดนปั่นนะครับ เอ้ยไม่เขาเข้าออไฟแล้วเคียวเข้าออไฟแล้วนะเพราะเขาไม่อยากโดนปั่นมายากรไฟตายนะ ตรงนี้เรา resist นะครับโชคดีนะ resist 2ดอกนะ แล้วก็ฆ่ามายากรไฟได้ตรงนี้เราก็ได้เปรียบแล้วนะครับ แต่ตรงนี้เขาไม่ได้รีมาไอ้นี่เรานะเราก็ได้แช่อยู่ดีนะครับ แต่ข้ออย่างที่ผมบอกข้อเสียของโอลิเวอร์นะถ้ามันแป๊กเนี่ยมันจะลำบากเลยครับแป๊กตั้งแต่ตาแรกนะ ยาวเลยนะ ทีนี้เราก็รี cooldown หมดนะครับ แล้วก็ฆ่าเคียวนะครับตัวนึงถ้าเราฆ่าเคียวได้อีกตัวหนึ่งก็ชนะแล้วนะ เนี่ยตัวนี้แล้วก็ยาวชนะง่ายๆแล้วนะครับตอนนี้ โอเค ตาถัดไป ตานี้นะครับ ตานี้เราก็รู้ว่ามันซิ่งมาแน่นอน โอกาสเขากด DK ลมค่อนข้างเยอะนะครับ DK ลมค่อนข้างเยอะนะเพราะกด Demon มาก่อน แล้วก็ตัวสุดท้ายเขาจะกดตัววัด speed มานะครับ อย่างที่ผมบอกนะครับ ถ้าตาไหนเนี่ยเราเลือกตัวลบ buff ให้เหมาะสมกับเกม เลือก lead speed ให้เหมาะสมกับเกมนะ อย่างตาเนี้ยผมจะไม่กดแม็กซิมิเลียนนะ เพราะว่าผมต้องการออกก่อนนะ ผมก็เลยจะใช้เป็นโอลิเวอร์กับคิงน้ำเลยนะ แล้วก็ทีมคีปเนี่ยมันแพ้คิงน้ำนะ เพราะว่า ทีมคีปส่วนใหญ่ตัวมันจะบางนะครับ แล้วก็ไม่มีรี cooldown นะ ถ้าไม่ คิงตายเกิดมาฝั่งตรงข้ามก็เจ็บหนักนะ อ่ะแล้วตอนนี้ผมก็รู้แล้วว่าผมเนี่ย ไม่น่าจะสามารถออกก่อนเขาได้นะ ผมก็เลยเลือกแบนตัว damage เขาออกนะครับ แล้วก็เลือกตัวทำไปเพิ่มนะครับที่มีความอึดหน่อยนะ ก็เลยเลือกตัวทำไปเพิ่มนะครับ ให้เขาทำไปเลย เพราะว่าจาก4ตัวของเขาเนี่ยเขาน่าจะไม่น่าเอาเราตายได้นะครับ เนี่ยข้อเสียของ ทีมคลิปทีมนี้นะ เนี่ยก็มีแค่รี cooldown ตัวเดียวนะแล้วก็มี damage จาก Demon กับ DK ลมซึ่งมันไม่สามารถเอาเราตายได้ใน turn เดียวแน่นอนนะครับ เราก็จะกลับมาได้นะ ตรงนี้นะ ตรงนี้เขาก็ต้องเข้าออมืดไปนะครับ เพราะเขาไม่อยากโดน stun นะ เรามีลบ buff ตัวเดียวนะครับ เขาก็เลยเลือกเข้าไปตัวนี้นะครับ แต่อย่างที่ผมบอกนะขนาดคิงน้ำเรายังไม่ตายเลยนะครับ เราก็แช่ก่อนนะครับ อย่างที่ผมบอกตัวนี้จะปั่นท้าแสงนะครับ เอาโอกาสการติด critical นะเพื่อการวน turn ของออมืดนะ แล้วก็ตีลดเกจไปเรื่อยๆนะครับ แล้วก็ตอดไปนะครับ พยายาม ตีนี่นะครับ ตีกาขาวนะ เพราะว่ามันไม่หิวให้ตัวเองนะครับ แต่ถ้า ตัวอื่นมี buff แดงมันจะหิวนะทีนี้ก็ตีกาขาวไปก่อนนะครับ ตัวนี้โอลิเวอร์เราก็ลำแล้วนะ แล้วสังเกตว่าตรงนี้นะ ผมจะตี Demon แล้วนะครับ เพราะว่าตัวอื่นมี buff กันคีนะ โอกาสกันคีมันจะน้อยนะ ถ้าเราตัวไหนมีกันคีเนี่ย โอกาสติด critical เราก็จะน้อยนะครับ มันจะได้ให้ทำให้เราได้เกรดน้อยนะ ตรงนี้ผมอยากได้เกรดนะ ก็เลยตี Demon นะครับ สังเกตได้ว่าคีรัวนะคี3ดอกนะ แล้วตัวนี้นะครับ เราต้องการวางระเบิดและ stun นะครับ ตรงนี้จะทำให้เราได้เปรียบนะ เนี่ยข้อดีของชิบาร่านะโกงมากนะครับ ผมก็โยนให้ออมืดนะ ตัวนี้เราก็รี cooldown ไปนะครับ ตัวนี้เราวาง DK ลมนะครับ เพื่อต้องการปลดล็อก speed ทีม ในทีมของเรานะ แล้วมันเป็นตัว damage หลักเลยนะ เป็นตัวค้ำหน้ารำคาญนะครับ ตรงนี้เรา stun เราก็ได้เปรียบนะครับ ตรงนี้แล้วก็ลำยาวๆนะครับ ตัวนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับ แล้วก็ปิดเอาลมไปนะครับชนะนะครับสำหรับตานี้เผื่อใครเจอทีมประเภทนี้นะครับ ต่อไปโอเค อย่างที่ผมบอกนะครับ ตานี้ก็ ดูเชิงแล้วเนี่ย เขาจะมาแข่ง speed นะ ตอนแรกดาวมา2ตัวแล้วก็ขู่เขาเลยนะ ผมก็ขู่ด้วย lead speed 33แล้วขู่ด้วยขุยมืดเลยนะ ให้เขาถอยไปนะ แล้วเขาก็ถอยไปจริงๆนะครับ ถอยไปเร็วจริงแล้วก็ กดตัวทำ แล้วก็ตัวโลบับนะอย่างโลโบอย่างที่ผมบอกโลโบตอนนี้ทำไมผมไม่ใช้เวโรนิก้านะ damage มันน้อยนะครับแล้วก็ไม่มีลดเกรดนะโลโบมันสามารถ combo กับชิบาร่าได้ดีกว่านะครับจะได้เรื่อง damage นะครับเรื่องการลดเกรดแล้วก็เรื่อง combo ด้วยนะ สำหรับ นี่เรายิ่งฝั่งตรงข้ามมีแวมแสงเนี่ยโอ้โหโดน damage หมู่หนักๆไปเงี้ยตัวนี้ถ้าเขาไม่ stun ก็ยาวนะสบายๆเราเลยนะครับ เราจะได้เรื่อง damage นะครับโลโบนะ ปุ๊บปุ๊บปุ๊บเนี่ยแล้วมีแวมแสงโดน skill หมู่ไปเงี้ยยังไงก็แตกนะ ดูดเลือดเพื่อนนะครับสบายสบายนะ แล้วก็ตัวนี้อย่างที่ผมเนี่ยเป็นประจำนะชิบาร่าก่อนเลือก lead speed ไปค้ำนะครับ2ตัวนะแล้วก็เลือกตัวโลบับให้เหมาะสมกับเกมนะ อย่างตอนนี้เราเจอดูอิดมืดนะครับอยู่แล้วนะอย่างเดียวผมบอกก็ step เดิมนะใช้โลโบนะครับ ถ้าโลโบเราทำงานปกติเนี่ยยังไงดูอิดก็ไม่ทันนะแล้วโลโบ ตรงนี้โลโบดีกว่าเวโรนิก้านะเพราะว่าเวโรนิก้ามันติดหลายตัวนะไม่ค่อยมี damage นะ มันจะเป็นภาระของแม็กซิมิเลียนจนเกินไปนะอย่างที่ผมบอกว่าตรงเนี้ย โลโบ combo กับ ชิบาร่าดีนะครับได้เรื่อง damage ได้ลดเกรดอีกนะ combo กับแม็กซิมิเลียนก็ดีนะครับได้ลดเกรดนะทำให้แม็กซิมิเลียนเนี่ย มันมีโอกาสได้กด3แล้ว2สูงนะครับเนี่ย พอเป็นโลโบเนี่ยแม็กซิมิเลียนเราจะได้กด3แล้วก็2นะครับทีนี้ก็ลำนะ ก็ยาว นี่ก็โอกาสชนะสูงแล้วครับได้ออกนะ เนี่ยแล้วก็โลโบเป็นสีดาวแสงมืดนะครับหาไม่ยากนะครับถ้าใครมีแม็กซิมิเลียนก็ประมาณนี้ได้นะครับสำหรับคุยมืดก็ใช้ ACO น้ำแทนนะครับนะ ถ้าใครมีทีมประมาณนี้นะครับตัวนี้ก็สบายสบายแล้วนะครับ แล้วก็มาตาสุดท้ายนะครับมาเจอโอเซรุนะครับ ตรงนี้ผมก็กดเหมือนเดิมนะกดเขาชอบเล่นโอลิเวอร์นะผมก็เลยตัดโอลิเวอร์ออกเขาออกก่อนเลยนะครับแล้วก็กดชิบลานะ แล้วเขาก็มากลางๆก่อนนะผมก็ บอกเลยว่าผมจะโถมใส่เขานะ ตรงนี้นะก็กดคุยใส่หน้าไปเลยนะครับ แล้วก็ตรงนี้นะเขาก็เลยเลี้ยวไปริวนะหวังพึ่งริวมา stun เรานะซึ่งยากนะถ้าเขาไม่ได้ดวงดีจริงนะก็จะมา stun เราลำบากนะครับแต่เขาก็กดตัวขัดจังหวะมาตัวหนึ่งนะครับก็คือคุกกี้กหานะ แล้วก็กดออมืดใส่หน้าไปนะครับซึ่งเราสามารถใช้ชิบาร่าแล้วก็ เล็งให้ออมืดก็ได้นะถ้าออกไม่ทันนะครับแต่ถ้าออมืดเราออกทันแล้วก็ใช้ออมืด stun นะตัวนี้เขาก็ไม่อยากโดนออมืดนะแล้วก็ เลือกที่จะโดน4ตัวแรกแทนแต่ก็โอกาสเราได้ออก เขาจะหวังพึ่งแต่ริวไม่ได้นะครับก็นั่นแหละถ้าริวไม่ stun แบบเวอร์ๆอะไรเงี้ย stun ตัวสำคัญเรายังไงก็ยากนะครับ ต้อง stun แม็กซิมิเลียนลดเกรดดีๆซึ่งริวมันลดเกรดไม่ได้ดีขนาดนั้นนะครับโอกาสล้ม buff ก็น้อยนะ ถ้าเราไม่ซวยจริงอ่ะเราจะไม่โดน stun นะแต่ถ้าใครโดน stun ซึ่งผมก็โดนบ่อยมากๆนะก็จะโดน stun โดนลดเกรดก็แตกไปนะครับแล้วก็ไม่เป็นไรนะถือว่าตานั้นซวยนะครับ เนี่ยผมกด heal กันเลยนะแต่ผมรู้ว่าถ้าเราไม่ซวยจริงยังไงตานี้ก็ชนะนะครับ เราล้มหมดนะเหลือแค่ริวนะแต่ไม่เป็นไรริวมันต้องออกมาอยู่แล้วนะครับ เนี่ยขนาดเราลดเกรดไปหลายรอบนะครับแต่ด้วย แล้วริวดูดเกรดดีมากนะ เรายังทันเลยนะครับด้วยความที่เราเป็น swift นะ ตรงนี้เราได้แช่เราก็ได้เปรียบเลยนะครับ แต่ตรงนี้เนี่ยเราก็ถือว่าซวยนะครับแม็กซิมิเลียนโดนลดเกรดเยอะมากนะ โดนแม็กซิมิเลียนโดนลดเกรดเยอะมากนะครับ แต่พอเขาไม่ X shot นี้ก็ เข้าคอนะครับยาวนะ เราก็ต้องฆ่านี่ก่อนนะครับเพราะว่าไอ้นี่มันแค่เข้า turn ก็น่ารำคาญแล้วนะ นี่เราก็เร่งอีกทีนึงได้ buff speed นะครับเห็นจะสังเกตได้ว่าเราแซงมาอีกรอบนึงนะเราได้ buff speed นะครับแล้วก็ได้เกรดอีก50เนี่ยอย่างโกนะครับสำหรับตานี้ก็ save ไปในที่สุดนะครับสำหรับหมูเด้งโอ้โหเหนื่อยมากๆนะครับสำหรับไอดีน้องหมูเด้งโอเคก็ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวผมจะแปะ rune ไว้คร่าวๆนะครับสำหรับทีมนี้นะ ขุยมืด แม็กซิมิเลียน เวโรนิก้านะครับ ขุยมืดนะ ชิบาร่านะครับ ออมืดสบิบนะครับ โอลิเวอร์นะครับเป็นสาย crit rate นะเราต้องการ damage หน่อยนะครับจะได้จบฝั่งตรงข้ามไวๆนะโลโบนะครับเป็น EX นะครับ อันนี้ก็แต่ก่อนทำสายอึดนะครับตอนนี้ก็ทำสายตีนะครับต้องการ damage นะทีมเรานะครับก็ใส่ crit rate นะครับ มี attack หน่อยคิงน้ำนะครับประมาณนี้นะครับ crit rate 100นะครับ โอเคหลักๆก็ประมาณนี้นะผมว่าทีมที่ผมใช้นะไม่ค่อยมีอะไรมากนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็น่าจะประมาณเท่านี้นะครับขอบคุณทุกคนมากนะครับเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ คลิปหน้าแล้วกันนะครับยังไง ผิดพลาดตรงไหนก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณมากๆจ้า